เชียลเดือด ดราม่าเหยียดเพศทำเอาพระเอกเกรทวรินทรติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์อันดับหนึ่งเลยล่ะค่ะโซเชียลก็ลุกเป็นไฟหลังเจอกระแสคอมเมนต์ของพระเอก ดังทางช่อง 3 ค่ะ เกรทวรินทรทำเอาติดเทรนด์ทวิตเตอร์ชาวเน็ตขุดพฤติกรรมเหยียดเพศ การใช้คำคอมเมนต์แบบนี้มาหลายปีแล้ว เรื่องราวเกิดจากพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรเข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพ หลังการทำงานของแก๊ปจักรินกับแคร์วงวชิรา ซึ่งในรูปภาพยังมีแคปชั่นว่า แค่ขึ้นเรือยังหวานขนาดนี้ และหนุ่มเกรทวรินทรก็ได้โพสต์ไปคอมเมนต์ว่า เรียบร้อยไม่ต้องเบงทำเอาชาวเน็ตขุดพฤติกรรมและภาพเก่าปี 2018 ของพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรที่เคยโพสต์ภาพเหยียดเพศพระเอกรุ่นน้องอย่างเจมส์จิรายุกับการโปรโมทละครช่วยยังติดแฮชแท็กเหยียดเพศว่าเจมส์สายเหลืองแฮชแท็กพี่เดียวสายเหลืองเต็มๆและทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์กันเดือดทวิตเตอร์เทียบคำพูด ตั้งแต่หลายปีก่อนจนถึงปัจจุบัน ก็ยังคงใช้คำสนุกสนานมาเป็นมุกในการเหยียดเพศของพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรแต่อย่างไรก็ตามรอดูว่าพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้กับประเด็นร้อน ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างไรตอนนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหว ไว้จะมาแจ้งข่าวให้ทราบอีกครั้งค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ